ฮัลโหลทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่รายการทำอาหารที่คนทำก็ไม่ใช่ทำอาหารเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าวันเมนูวันนี้ทำง่ายมากทุกคนใช้แค่แครอทมันฝรั่งแล้วก็อกไก่นะคะ โดโหอันดับแรกเลยเราก็หั่นแครอทเป็น ลูกเต๋าแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนง่ายมากๆ หลังจากนั้นนะคะทุกคนก็ไปปอกเปลือกมันฝรั่งกัน โอเคมันฝรั่งลูกเท่านี้ก็พอนะคะ ปอกเปลือกวนไป หลังจากนั้นเราก็หั่นมันฝรั่งเป็นเต๋าเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับแครอทเมื่อกี้เลย แล้วต่อด้วยหัวหอมใหญ่ค่ะ หั่นเป็นเต๋าได้เลย เราก็หั่นได้แค่ทรงนี้นะทุกคน ต่อไปนะคะ ที่เหลือๆเราก็เก็บใส่ซองพลาสติกแบบนี้ มันจะได้อยู่ได้นาน ต่อไปก็ตามด้วยอกไก่ของเราใช้แค่เนื้อแค่นี้พอนะคะ ทุกคนอย่าเห็นว่ามันน้อยนะ แต่ที่จริงพอเอาทั้ง3อย่างรวมกันเนี่ย ได้เยอะมาก แล้วก็อกไก่ที่เหลือเราก็เก็บใส่ Tupperware ได้เลย ขั้นตอนถัดไปนะคะ ทุกคนเปิดเตาแก๊สแล้วก็ร้อนกระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปได้เลยนะ เอาตามใจชอบได้เลย ต่อไป ก็เป็นขั้นตอนที่เราจะต้องวนๆๆๆอยู่แบบนี้ เพราะว่าให้น้ำมันเนี่ยเคลือบกระทะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ หั่นเต๋าของเรา เดะๆ zoom in เข้าไปหน่อยสิ 1 2 3เพื่อมาแล้วนะคะ โอเค ทุกคนจะได้เห็นภาพชัดๆ เพราะว่านี่ก็ มือใหม่หัด vlog นะคะ ไม่ว่าจะ skill การตั้งกล้องหรือว่า skill การทำอาหารก็คือไม่ได้แตกต่างกันเลยอามัวแต่พูดมากนะคะ ใส่อกไก่ลงไป ใส่อกไก่ผัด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 ให้อกไก่มันสุกนะคะ กระทะจริงๆหนักมากค่ะทุกคน แต่ว่าที่ใช้มือเดียวได้แบบนี้ เพราะว่าฝึกปรือมาเยอะพอสมควรนะคะ ต่อไปก็ผัด แครอท ผัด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 ไปแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยของจีนนะคะทุกคน โอ้นี่ใช้มาแบบ โอ้ไม่ออกออกแล้วนะคะทุกคนก็ผัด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 ไป ตามด้วยเหยียนก็คือเกลือนะคะมีภาษาจีนอีกต่อไปแล้วก็จีจิงจีจิงก็คือเหมือนผงปรุงรสไก่อ่ะ มีความแซ่บเด้อแล้วก็เติมตามด้วยน้ำร้อนนะคะ น้ำต้มสุกอย่าใช้คำว่าน้ำร้อนเลยดีกว่านะ น้ำต้มสุกแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ รอวนไป รอให้แบบ พวกของแข็งๆเดือดแล้วเราก็ใส่ cornflour หรือแปลภาษาไทยของเรา ก็คือแป้งมันนะ ไม่ใช่แป้งมันสิ มันคือข้าวโพดมัน เอายังไงละ ภาษาไทยไปไม่ถูกแล้วนะคะ มันคือแป้งข้าวโพดจ้า โอเค เทลงไปแล้วนะคะ แป้งข้าวโพดจากนั้นก็ขอชิมสักนิดว่ามันจะรอดไหม โอเครอดถัดไปแล้วก็โคเลโคเลแล้วก็ตักได้เลย แต่ว่าต้องมั่นใจว่า มันฝรั่งแล้วก็แครอทของเรานิ่มนะคะ จะเสิร์ฟได้เลยทุกคนหอมมาก